ราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม งานราบรื่น ประสานงานกับคนรอบข้างดี ผู้ใหญ่ให้โอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆ เงินอู้ฟู่มาก เงินที่รอจะได้ เงินเข้าหลายทาง มีโชคลาภก้อนโต ปลดหนี้ได้ มีอิสระทางการเงิน ระวังใช้เงินเก่ง เดินทางบ่อย ได้ท่องเที่ยว สุขภาพดี ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหาแบบมามาหายหาย ไม่แน่ใจเขาคิดยังไง ใจหนึ่งก็เฉยๆ อีกใจก็รอ เผื่อจะเป็นคนที่ใช่ แต่ตอนนี้ยังต้องโสดต่อไปก่อน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีตัวกลางหรือบางอย่างเข้าแทรก ทะเลาะจุกจิก แต่ไม่เลิกคุย ยังหวังว่าปัญหากั้นกลางจะหมดไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว แง่งอนกันด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆ อาจทำตัวเป็นโสดกันไปบ้าง แต่ไม่ได้เลิกกัน ยังหวังว่าจะดีขึ้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 กับสิ่งเด่นๆ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะ ท่านที่ไม่ทราบลัคนา เพราะว่าไม่มีเวลาเกิดก็จะหาลัคนาไม่ได้เนี่ย คุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าราศีเนี่ยทราบแค่วันเกิดกับเดือนเกิดก็หาได้แล้วนะคะ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็แนะนำให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ ในแต่ละเดือนเกดจะมีคลิปดวงประจำราศีแล้วก็ดวงประจำลัคนานะคะทำเอาไว้ให้ทั้ง2แบบเลย สามารถเลือกรับฟังได้เลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การทำนายดวงของเกดเนี่ยเป็นการทำนายโดยอิงจากสถิติ เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่ออกมาแบบไหน ตามสถิติแล้วเนี่ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน ได้ไพ่3เหรียญ นี่คือไพ่ของการประสานงานที่ดี แล้วก็การมีวิสัยทัศน์ดีในการหาเงินหารายได้ การงานในช่วงเดือนนี้จึงราบรื่น คนรอบข้างดีหมดนะคะ ไพ่ในตำแหน่งของคนรอบข้างเนี่ยเป็นไพ่ที่มีความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้สร้างเงินสร้างรายได้สูงขึ้นด้วย จากการที่ไพ่ผู้ใหญ่เนี่ยได้ไพ่เหรียญเหมือนกัน ได้ไพ่ราชาเหรียญเลย ผู้ใหญ่ก็มองว่าคุณทำงานดีทำงานเก่งนะ ตัวคุณเองเนี่ยก็มีความขยันขันแข็งดีด้วย แล้วก็มีศักยภาพสูงโดยเฉพาะใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูด ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อกับคนเยอะๆ ประสานงานกับคนเยอะๆ อันนี้จะดีโดดเด่นมาก เพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ความร่วมมือกับคุณนะคะคุณเป็นที่นิยมชมชอบแก่คนรอบข้างนะคะก็มีโอกาสทีเดียวที่เจ้านายผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็หยิบยื่นโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆมาให้บางทีคุณอยู่ในองค์กรเนี่ยถ้ามันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่ เจ้านายอาจจะหยิบยื่นงานเสริมนะคะ extra job นะคะหรือว่าอาจจะเป็นงานที่เป็นงานข้างนอกอะที่ไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรนะคะแต่ว่า lead มาจากเจ้านายเนี่ยเจ้านายเนี่ยให้โอกาสนะคะก็ทำให้คุณมีโอกาสได้งานเสริมก็มีเงินเพิ่มหรือว่าลูกค้ารายใหญ่จะพุ่งเข้าหาก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะไปแนะนำนะเพื่อนๆของเขาให้มาใช้สินค้าและบริการของคุณเป็นช่วงเวลาดีๆที่ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดี ในขณะที่ไพ่ในตำแหน่งเพื่อนร่วมงานก็ดีมีการประสานงานที่ดีนะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันดีด้วยบรรยากาศในที่ทำงานค่อนข้างมีความสุขทีเดียวลูกน้องก็ได้ไพ่เก่งสำหรับคนที่มีลูกน้องนะคะได้ไพ่ของคนที่ทำงานดีทำงานเก่งเผลอๆเนี่ยเป็นมือซ้ายมือขวาทำงานแทนคุณได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ดวงการเงินนะคะไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของรายรับได้ไพ่7เหรียญนี่คือไพ่ของการเงินที่เข้ามาอย่างมั่นคงนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่ลงทุนลงแรงอะไรมาแต่เนิ่นนานแล้วนะตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาถอนทุนคืนได้เพียงแต่ว่าไอ้ไพ่ใบนี้มันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการที่ได้มาเร็วนั่นแปลว่าก่อนหน้านี้คุณจะต้องมีการขยันขันแข็งในการทำงานในการทำมาหากินนะคะแล้วช่วงเวลานี้แหละนะลูกค้าก็จะพุ่งเข้าหาก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยไปกระตุ้นการขายไปทำ marketing ไปทำการตลาดตรงนั้นตรงนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ตอนที่ทำแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาเห็นเขาเก็บคุณเอาไว้ในใจอยู่เพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้อยากจะซื้อสินค้าและบริการประเภทนี้หรือว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะใช้เงินแต่ตอนนี้พร้อมแล้วเขาก็นึกถึงคุณแล้วเขาก็ถาโถมเข้ามาอันนี้เกิดจากการที่คุณจะต้องลงทุนลงแรงไปก่อนเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการที่หว่านพืชไปแล้วแล้วค่อยมาหวังผลภายหลังนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งหว่านพืชในช่วงเดือนนี้ก็คือเพิ่งเริ่มขยันขันแข็งทำงานเพิ่งเริ่มทำ marketing อะไรก็ตามกับสินค้าและบริการของคุณในช่วงเดือนนี้บางทีมันจะยังไม่ได้ทันทีนะคะมันต้องรอก่อนนะแต่ก็ต้องทำนะต้องทำไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วมันจะต้องได้ปั๊บนะทำเดือนนี้เดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะได้ในโอกาสต่อๆไปอยู่ดีค่ะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็โดดเด่นในเรื่องของการลงทุนระยะยาวด้วยนะคะบางทีก็คิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้เพื่อที่จะไปออกดอกออกผลในอีกปี2ปีข้างหน้าก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่คุณรอคอยมาเกี่ยวกับเงินนะคะจะได้อย่างเช่นลูกหนี้ที่เคยหนีหายไปเขาก็จะกลับมาใช้หนี้นะเงินตกเบิกเงินรออะไรก็ตามที่รอเนี่ยก็จะต้องได้นะคะมีโอกาสที่เงินจะได้เข้ามาในหลายๆทิศทางแต่เป็นเงินที่ได้มาจากการที่คุณเคยลงทุนลงแรงเอาไว้แต่เก่าก่อนส่วนเงินที่คุณลงทุนลงแรงในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ยกเว้นมนุษย์เงินเดือนมนุษย์เงินเดือนก็ได้ตามปกติก็คือคุณทำงานมาตลอดทั้งเดือนสิ้นเดือนคุณก็ได้เงินนะคะแต่อันนี้หมายถึงเงินพิเศษนะคะหรือสำหรับคนที่ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณเคยไปโฆษณาตัวเองเอาไว้อย่างไรนะคะตอนนั้นเนี่ยลูกค้าอาจจะดูเหมือนไม่สนใจตอนนี้ลูกค้าจะกลับเข้ามาหาทำให้คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยมีรายได้สูงขึ้นในช่วงเดือนนี้ ส่วนในตำแหน่งของรายจ่ายได้ไพ่7ถ้วยนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ใช้เงินเก่งนะต้องระมัดระวังใช้เงินเก่งแต่ว่าคุณก็มีเงินให้ใช้แหละนะพอดูในตำแหน่งของโชคลาภคุณก็ได้ไพ่สวยเลยก็เงินเข้ามาอย่างอู้ฟู่ก็ดูว่ามีอิสระในการใช้เงินทีเดียวทีนี้คุณต้องดูก่อนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีหนี้คุณต้องเอาเงินไปปลดหนี้ก่อนถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาเงินไปปลดหนี้ก่อนมันจะมีอะไรเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกโอ้อยากมีอยากได้อยากซื้อเหลือเกินแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะอดใจได้เพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปของคุณเนี่ยได้ไพ่ The Fool ด้วย The Fool ก็คือไม่คิดเยอะคิดมากละซื้อก่อนอะไรเงี้ยนะคะมันจะไม่ได้มีความยับยั้งชั่งใจในการใช้เงินแล้วเราก็เลยยังเป็นหนี้ต่อไปนะดังนั้นเนี่ยมีเงินมาปั๊บเนี่ยเอาไปปลดหนี้ก่อนเลยเมื่อปลดหนี้หมดแล้วเนี่ยแล้วที่เหลือเนี่ยคุณอยากจะใช้มือเติบอะไรอย่างไรนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหนี้เนี่ยมีโอกาสมากเลยในช่วงเดือนนี้ที่คุณจะใช้เงินเก่งแล้วก็ซื้อของอะไรที่คุณอยากได้มานานซึ่งเป็นของแพงๆอ่ะก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อ ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะได้ไพ่โชคลาภอย่างแท้จริงเลยไพ่ Wheel of Fortune นะคะก็แปลว่าคุณมีโชคมีลาภที่เป็นวงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยที่หมุนเข้ามาหาและเป็นคิวของคุณและที่คุณจะต้องได้โชคลาภในช่วงนี้นะก็แล้วแต่ว่าพื้นดวงเดิมเนี่ยถ้าเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องโชคลาภอยู่แล้วคุณก็มีโชคลาภก้อนโตละค่ะแต่ถ้าพื้นดวงเดิมเนี่ยไม่ได้โดดเด่นทางด้านนี้นะไพ่ใบนี้อาจจะมองว่าโชคลาภของคุณจะมาในลักษณะของการที่ได้ไปเที่ยวได้ไปเดินทางนี่คือไพ่ของการเดินทางด้วยเผลอๆได้ไปต่างประเทศเลยแล้วก็อาจจะมีสปอนเซอร์นะมีคนจ่ายให้โดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยไพ่ผู้ใหญ่สวยนะคะก็อาจจะเป็น ลูกค้ารายใหญ่นะคะที่เขาโอ้ชื่นชมสินค้าและบริการของคุณมากเลยเขาก็เลยอยากที่จะให้โบนัสคุณโดยการที่พาคุณไปเที่ยวนะหรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้นะคะที่อาจจะพาคุณไปกินฟรีเที่ยวฟรีก็มีโอกาสทางด้านนี้นะหรือว่าจะได้เงินก้อนแล้วแต่พื้นดวงเดิมด้วยแต่มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเกี่ยวกับโชคลาภในช่วงเดือนนี้ที่ได้มาแบบฟลุกๆที่ได้มาแบบว่าคุณเคยแบบไปลงทุนลงแรงเคยไปทำอะไรดีๆมานะแต่เก่าก่อนเคยไปช่วยเหลือใครมาแต่เก่าก่อนเนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยมันวนกลับมานะลูกหนี้เก่านอกจากจะเอาเงินมาใช้หนี้แล้วบางทีเขาก็มีอย่างอื่นเข้ามาด้วยอย่างเช่นแบบซื้อของฝากนะคะ กระเช้าผลไม้นะตะกงตะกร้าอะไรพวกเนี้ยนะคะเอามาให้ด้วยเป็นแบบว่าเสริมเพิ่มจากสิ่งที่เขาเคยยืมคุณไปเนี่ยเอามาเพิ่มให้นะตรงนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้รับผลดีรับกรรมดีรับบุญที่คุณเคยทำมานะคะก็บุญก็เข้าสนองค่ะ ไพ่จบไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ของนักเดินทางเป็นไพ่ของคนที่ใช้ชีวิตอิสระช่วงเวลานี้ก็ใช้ชีวิตอิสระดีก็ค่อนข้างดูจะมีความสุขนะคะดีทีเดียวทั้งการงานการเงินมันราบรื่นไปหมดเลยในช่วงเดือนนี้นะคะก็มีการเดินทางเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางทำงานไปด้วยเดินทางไปด้วยนะก็มีโอกาสทั้งหมดนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่สุขภาพดีด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะสำหรับเรื่องความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะเพราะเดือนนี้คุณโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินไปแล้วนะคะ ชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้อาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวจะดีกว่าแต่ความรักมันก็ยังพอมีหวังนะถึงแม้ว่าไพ่มันจะเสียแต่ไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ของความหวังแต่เป็นความหวังที่ไม่ได้โอ้โหมีความหวังหนักมากๆความหวังที่แบบว่าจะต้องสมหวังให้ได้ในเร็วๆนี้ไม่ใช่อย่างนั้นก็หวังแบบชิลๆอยู่เหมือนกันนะความรักนี่มันจึงต้องรอค่ะรออย่างมีความหวัง สำหรับไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของคนโสดสนิทเนี่ยได้ไพ่2ดาบ2ดาบก็คือการลังเลไม่แน่ใจนะคะ2ดาบคือความไม่สม่ำเสมอดังนั้นมีคนเข้ามาแต่มาแบบไม่สม่ำเสมอมามาหายหายเราก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาจีบหรือว่าเข้ามาแบบเป็นแค่เพื่อนหรือหวังอะไรกันแน่เราก็ยังงงๆอยู่แต่พอจบด้วยไพ่แห่งความหวังก็แปลว่าในใจลึกๆคุณก็น่าจะชอบเขาอยู่เหมือนกันแหละแต่ไม่ได้ชอบมากถึงขนาดว่าโอ้โหมีความทุกข์สำหรับคนนี้ที่เข้ามาแล้วไม่มีความสม่ำเสมอมีความทุกข์ขนาดนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นไพ่ของความทุกข์นะคะแต่ว่าก็เป็นไพ่ของการรอเหมือนกันก็คือคุณก็แอบชอบเขานิดหน่อยคิดว่าเผื่อคนนี้มันอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้เราก็โสดมานานแล้วนะก็อยากจะมีใครสักคนนึงแม้แต่ไอ้เข้ามาก็แทนที่จะเข้ามาชัดเจนก็ไม่ดันดูลับๆล่อๆดันดูลักกะปิดลักกะเปิดแต่ก็ไม่ได้ดูว่าคุณจะไป มีความกระตือรือร้นที่อยากจะไปสานสัมพันธ์กับเขามากขนาดนั้นก็คือรอดูว่าเขาจะยังไงต่อถ้าเขามาเราก็คุยถ้าเขาหายก็ไม่เป็นไรงั้นเราไปเดินทางท่องเที่ยวใช้ชีวิตชิลๆของเราไปนะก็อาจจะมีความงงๆนิดหน่อยว่าเขาคิดยังไงสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ก็คุณยังเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าไพ่ก็ยังไม่ได้ดูว่ามีอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกอะค่ะว่าคนนี้อาจจะต้องเป็นคนที่ใช่แน่ๆอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณอยู่ในจุดที่คุณก็มีความหวังอยู่ลึกๆแต่ก็ไม่ได้ถลำใจมากเกินไปก็อยู่ในจุดที่ดีแล้วค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะได้ไพ่3ดาบนะ3ดาบคือเรื่องของการมันมีอะไรมาแทรกแซงมันไม่ได้มีกัน2คนน่ะมันมีตัวกลางนี่ขนาดยังไม่ได้มีสถานะเลยนะมันมีตัวกลางแทรกแซงแล้ว หรือเผลอๆไม่แน่มันมีตัวแทรกแซงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็ได้คือเขาอาจจะมีคนคุยของเขาเดิมอยู่แล้วหรือถ้าเกิดว่าคุณคุยอยู่กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วอันนี้ก็แนะนำนะคะว่าอย่าไปรอเลยนะคะเสียเวลาเปล่าๆนะคะรออย่างมีความหวังลมๆแล้งๆไม่ดีหรอกนะคะแล้วก็มันก็เป็นการสร้างเศษของกรรมด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เขามีคู่อยู่แล้วแต่ว่าเดือนนี้มันอาจจะมีอะไรเข้ามาแทรกไม่ว่าจะเป็นมีคนเข้ามาทำให้วอกแวกหรืออาจจะเข้ามาทางฝั่งคุณก็ได้นะทำให้คุณวอกแวกนะคะคือคุยกันอยู่เดิมอยู่แต่ไม่มีสถานะไงแล้วมันก็มีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้เราก็รู้สึกว่าอยากจะคุยกับคนใหม่ๆบ้างหรือเขาอยากจะคุยกับคนใหม่ๆบ้างแต่ยิ่งทำอย่างนั้นมันก็ยิ่งทำให้ความรักมันไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรกับใครได้เลยเพราะคนเก่าที่เราคุยอยู่ก็ไม่ปล่อยนะหรือถ้าเป็นเราถูกกระทำก็คือเขาก็ไม่ได้ปล่อยเราแต่เขาก็ไปคุยกับคนใหม่ก็คือเหมือน จับปลาสองมือก็คือไม่ได้สักมือหนึ่งนะหรืออาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการคุยซ้อนก็ได้อาจจะเป็นมันจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3นะคะที่ล่วงรู้ว่าคุณทั้งคู่แอบคุยกันอยู่แล้วก็พยายามเข้ามาแทรกพยายามอยากรู้อยากเห็นอาจจะไม่ได้หวังร้ายอะไรก็ได้แต่แค่อยากรู้อยากเห็นนะแค่อยากใส่ใจหรืออาจจะหวังร้ายก็ได้อาจจะแบบไม่อยากจะมาพรากคุณทั้งคู่ไปไม่อยากให้คุณทั้งคู่สานสัมพันธ์กันก็ได้แล้วแต่เลยนะคะดังนั้นทำให้สถานการณ์ในช่วงเดือนนี้คุณทั้งคู่มีความเกรงก็เลยถอยๆห่างๆกันหน่อยนึงนะอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะจุกจิกกันได้บ้างนะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไรเพราะไพ่จบไพ่สรุปยังชิลอยู่ก็แปลว่าก็ยังคุยกันอยู่อาจจะมีช่วงบางเวลาที่มันมีตัวกลางเข้าแทรกแซงก็เลยอาจจะคุยน้อยลงบ้างแต่ก็ไม่ได้เลิกคุยนะคะแล้วก็ยังมีความหวังนี่ไพ่ของความหวังว่าไอ้ตัวกลางแทรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข้ามาในรูปแบบของคนคุยซ้อนหรือเข้ามาในรูปแบบของคนที่อยากใส่ใจหรือว่าอยากที่จะเข้ามาพลากคุณทั้งคู่ไม่อยากที่จะให้คุณทั้งคู่สมหวังเนี่ยนะคะก็หวังอะว่าตัวกลางเนี่ยเดี๋ยววันนึงก็จะหายไปแต่ตอนนี้เราอยู่กันแบบชิลๆคบกันแบบกึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษอย่างนี้ไปก่อนได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะได้ไพ่5ไม้เท้านะคะนี่คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่าไม่ได้หนักมันไม่ใช่ดาบนะคะเป็นไพ่ไม้เท้าก็แปลว่าอาจจะออกแนวแง่งอนกันมากกว่าปัญหาก็เล็กๆน้อยๆนะคุยกันแล้วบางทีมันขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขี้เกียจคุยก็เลยอาจจะทำตัวเหินห่างกันไปหน่อยบางทีก็ทำตัวเป็นโสดไปบ้างเพราะอันที่จริงแล้วไพ่ใบเนี้ยไพ่เดอะสตาร์เนี่ยมันเป็นไพ่คนโสดพอมาอ่านคู่กับตำแหน่งของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยก็คือเรายังไม่ได้เลิกลาหรอกเพราะว่าไพ่ใบนี้มันไม่ได้หนักถึงขนาดว่าเลิกราหย่าร้างทะเลาะหนักอะไรแต่บางช่วงบางตอนก็มีเบื่อเซ็งๆกันเพราะว่ามันทะเลาะกันจุกจิกก็เลยทำตัวเป็นโสดไปไหนมาไหนก็เลยไม่ได้ควงกันไปนะคะอาจจะทำตัวแบบว่าไปเดี่ยวอะไรอย่างนี้บ้างแต่ว่าสถานภาพยังคงเดิมนะคะไม่ได้บอกเลิกกันเป็นแฟนก็ยังเป็นแฟนเหมือนเดิมนะคะแต่งงานกันแล้วอยู่บ้านเดียวกันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ได้มีเกณฑ์อะไรที่จะขัดแย้งหนักนะคะเพียงแต่ว่าบางทีก็อาจจะต่างคนต่างอยู่หรือว่าอยู่กันแบบเพื่อนไปก่อนในช่วงนี้แต่ด้วยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความหวังนะคะดังนั้นก็ไม่ได้คิดจะเลิกกันหรอกแล้วก็ไอการทะเลาะแง่งอนกันในช่วงนี้เนี่ยเราก็หวังว่าเดี๋ยวก็คืนดีกันเดี๋ยวก็ดีขึ้นได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะใช้นามปากกาว่ากอใจมีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะส่วนท่านที่สนใจฟังนิยายเสียงเกดก็มีคลิปนิยายเสียงด้วยนะคะอยู่ในช่องกอใจนักเขียนค่ะสามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ